สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจษ เจษฎ์พิพัฒทายาทเจ้าของตลาดดังใหญ่จากไหนคนไหว้ทั้งรังสิตถ้าหากเอ่ยชื่อถึงพระเอกหน้านิ่งเจษ เจษฎ์พิพัฒ ติละพรพัฒน์คงไม่มีสาวๆคนไหนไม่รู้จักเพราะทั้งหล่อรวยเป็นถึงทายาทเจ้าของตลาดดังย่านรังสิตจังหวัดปทุมธานีซึ่งวันนี้เราจะพาไปตามส่องบ้านของเขากันจะพาไปลัดเลาะรอบบ้านที่มีมูลค่าเกือบ70 ล้านบาทมาให้ได้ชมกันโดยบ้านหลังนี้หนุ่มเจษได้มีการทำการรีโนเวทเนื่องจากเป็นบ้านเก่าแก่ส่วนสไตล์บ้านนั้นเจ้าตัวตกแต่งในลักษณะเหมือนคอนโดมีอุปกรณ์ออกกำลังกายมุมเล่นเกมรวมถึงมีห้องซ้อมดนตรีและมุมห้องครัวเรียกว่าสาวๆที่เห็นภาพภายในบ้านถึงขั้นอยากเก็บกระเป๋าขนย้ายเสื้อผ้าไปอยู่ด้วยกันเลยทีเดียวและเจ้าตัวได้ออกมาเผยเข้าใจในมุมของคนที่คิดว่าเป็นลูกเจ้าของตลาดต้องสุขสบายเป็นลูกคุณหนูแต่ความเป็นจริงไม่ใช่เลยตนไม่เคยถูกสปอยอยากได้อะไรต้องเก็บเงินซื้อเองพร้อมบอกว่าอนาคตคงต้องช่วยพ่อแม่สานต่อธุรกิจตลาดให้ไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแต่คงไม่ทำอะไรอย่างอื่นของตัวเองโชคดีที่ครอบครัวไม่เคยบังคับว่าต้องกลับมาทำเมื่อไหร่พร้อมบอกอีกว่าช่วงโควิดเห็นใจพ่อค้าแม่ค้าเพราะอยู่ด้วยกันมาจนจะเป็นคนในครอบครัวไปแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก treeswet.info ขอบคุณครับ